ไม่หยังละเก่ง
ก็มาหาหมอนี่ตัวจังมาโรงพยาบาลคันไปสอนก็ถือหวิงเท่านั้นละเอาเงิน
อุ้ยขอบคุณค่ะได้50 บาทค่ะค่ารักษาติค่ะ
ซื้อแฟบซักในสุดน่ะนะดำฉีเดียดสกปรกทุเรศ
เอาเหยียบขาบาดไปไงนี่อีกแล้ว
โอ้ย
ไม่ยังละยาย
ไอ้มึงมือตามึงตีนบาดคนยางมากเลยคือ
เด็กมาหยังเขาก็มาเหยียบตีนคนเด้อ
หมอ
ไม่หยัง
เปิดคลินิกจากโมงเนี่ย
2 โมงเช้า
หมอไงมาเวลาไหน
2 ทุ่ม
โอ้ย
แม่หยังเหมือนพักกันลูกเฮ็ดหยัง
ลูกไปหมอเงินบ่
ไปบ่ได้ได้ทำบัตรแล้ว
ทำบัตรกระเฮ็ดไม่ได้คือเอา
บักไหนได้หยังขี้ตาย
โอ้ยพยาบาลมาโหด
สิยาเมียดีๆแย่ศพเมีย
โอ้ยพยาบาล
ป้าโท
ไม่
ตาบอดบอดมีปัญหาอะไรก็มู
มาสร้างปิ่นแถว
เดี๋ยวกูกลับมาจุ๊บสามแปกจังปางแน่
โอ้ย
มึงบอกดีเลยบอกน้ำคนมึงบอกดีกว่านี้เด้อ
เอา
เป็นหมอได้มึงเป็นหมาเด้อ
สี่ไปตัวทีบตัวแดนหรอกฮะเนี่ย
แต่กูมาซ้ำนี่ก็เสียเวลาเพราะแห้งเลยเลยแม่หนังกับเรื่องน้ำเขาเลยอ่ะ
นางยังไหน
ปนนะยะคุณน่ะ
ตาบอดไปนี่เมียล้มเมืองน้ำเขายุติ
ปวดเหนียวได้บาดเนี่ยคุณหมอ
ไม่หยัง
ห้องน้ำอยู่ทางไหน
เรียกไปทางขวาพูน่ะ
ทางขวา
เอาขวาพ่อใหญ่ขวาเอาไปจับขวาจับสายเถอะเนี่ยโอ้ยน้อง
ขวาขวาขวา
โอ้ย
ลูกกูออกระบาด
เอาไม่ใช่นี่พันรู้ลูกแล้วฮะ อย่าเป่ามันออกเอายัดเขาไหมหมอใหญ่ว่าท่านมาอยู่ โอ้ยคนไข่จะว่าแนวไหนบุ
ขวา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 
โอ้ยกูบอกมาทางนี้แหละกูไปยูเทิร์นมาทั้งพูน
มันคือลิงแต่ผมไม่ใช่
ไปทำไมไปเยี่ยวทำไม
เศร้าปวดแล้วล่ะ
กวนคนซื่อๆนี่
เอานั่งนั่งพ่อใหญ่โอ้ยอย่างน้ำข้นไข่กับพองกันโอ้โหแพทย์หญิงพรทิพย์เจ้านี่แม่คุณหมอพรทิพย์ครับสวัสดีครับ คุณหมอพรทิพย์ครับ
บัดดีค่ะ โอ้ยมาอย่าเป็นมาถือขี้นี้ค่ะ
เป็นหยังล่ะครับ
คือรถพิษสายยังไงก็บ่ฮู้ล่ะคะ
เป็นหยังครับ
รถสายบันไพมันจ่านี่แหละค่ะฉันนางมาลงมาหันล่ะค่ะ
เฮ้อ
โชเฟอร์นะคะ
เป็นหยังล่ะครับ
บ่ฮู้ว่ามาเซ็ตฉันนี่มาเซ็ตไผกับบ่ฮู้ค่ะ ฉันมาตั้งเฉียดไปจะเฉียดบ่ค่ะพิจารณาซอยฉันเนี่ยค่ะ
ว่าต้องไปเครียดเดี๋ยวครับ คุณหมอใจดีครับ
ฉันขึ้นไปนั่งนะคะ ด้วยจรรยาบรรณหมอเฉยๆจังฉันเลยถามค่ะ
ครับ
เพียงได้คะโชเฟอร์ครับรถนี่ไล่ได้ดีบ่ค่ะกลุ่มลูกกลุ่มตาบ่ลูกจะค้นฉันเลยมาจะสี่
ถามดี
ได้ตอบฉันมาอุ้ยครับรถนี่เป็นงานอดิเรกดอกว่าสั้น
ครับ
อาชีพที่แท้จริงของผมผู้จัดการธนาคารตัวพนา
โอ้โหบ่ธรรมดาต้นสันครับคุณหมอ
ค่ะฉันเลยว่าอุ้ยขันผู้จัดการธนาคารเป็นหยังบ่ไปชุดธนาคารล่ะค่ะ
เออ
มาขับเลยหยังฉันเลยว่าจังซี่เพิ่นเลยว่าซื้อมือกับว่าขับหรอครับมื้อนี้ถือว่าขับให้หมาชี้พะนะ
ห่วยห่วยแล้วว่าไผล่ะครับ คุณหมอ
บ่รู้จักว่าไผค่ะฉันว่าเข้าใจคือกัน
ครับ
อุ้ยมาถามฉันจะไปใส่ล่ะคุณหมอ ไปคลินิกค่ะฉันเลยว่าจังซี่
ครับ
ไกลไปไหนล่ะครับว่าสั้นสองเสาไฟฟ้านี่แหละค่ะฉันวางสิอุ้ยคันสองเสาไฟฟ้าเป็นพยางเอามาชี้รถหยังมาสั่น
อ๋อ เออเออ
ซื้อมือกับว่าชี้หรอกค่ะมื้อนี้ที่ว่าชี้หมาครับฉันเลยว่า
โอ้ย
รถไปจอดคิวนะคะ
ครับ
โชเฟอร์คือกันเลยถามกัน เพียงไหนเนาะผู้โดยสารดอกหนาบ่พะนะ
เออ
งวกเบิ้งฉันละว่าอุ้ยขับจุดเจ้าว่าหมาตัวไหนดอกขี้ละว่าฉัน
คือ